สวัสดีครับท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนชาวลุมพินีที่รักทุกท่านครับ และพี่น้อง ที่ติดตามรับชมรายการผ่านทีวีดาวเทียมบลูสกายอยู่ทั่วประเทศทุกหนแห่งตลอดจนพี่น้องชาวไทยที่พำนักอยู่ในต่างประเทศหรือพี่น้องชาวไทยที่เดินทางไปทัศนศึกษาหรือไปดูงานในต่างแดนนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตได้เรียนกับท่านที่เคารพครับว่าบรรยากาศของสังคมไทยดูเหมือน ดูเหมือนว่าเป็นบรรยากาศที่มีแต่ความชื่นมื่น มีแต่ความเบิกบานอยู่ในหัวใจ เพราะเนื่องจากว่าพี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่ที่เป็นชาวพุทธต่างก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวในการที่จะเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทย แน่นอนที่สุดครับในงานเทศกาลทุกครั้งนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พวกเราทุกคนจะต้องมีสติไม่ประมาทเพราะถ้าหากว่าขาดสติมีความประมาทแล้วอาจจะพลาดพลั้งถึงแก่ความสูญเสียได้ทั้งชีวิตทรัพย์สินตลอดจนคนที่เรารักอาจจะต้องพลัดพรากจากกัน สิ่งที่จะเรียนกับท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนในเช้าวันนี้ก็คือ วันนี้ท่ามกลางใบหน้าที่เบิกบาน ความรู้สึกที่สดชื่นเพราะว่าจะเฉลิมฉลองเทศกาลวันหยุดสำคัญประจำปี ก็คงจะต้องเรียนท่านที่เคารพครับว่า ปัญหาของบ้านเมืองนั้นยังค้างคาอยู่ เราจะมีความสุขกันได้อย่างไร ถ้าตราบใดบ้านเมืองของเรายังมีปัญหารกรุงรังอยู่เช่นนี้ วันนี้บ้านเมืองไทยนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าผลพวงจากสิ่งที่ทักษิณได้ฝาก มรดกที่เป็นความเจ็บปวดให้กับคนไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงวันนี้มันฝังรากลึกลงไปในทุกอนูของแผ่นดินทุกอนูของชาติบ้านเมือง วันนี้ทักษิณอาจจะไม่รู้สึก ถึงความเจ็บปวดของคนไทยเพราะทักษิณเป็นคนมีเงินมีทองจะเดินทางไปไหนมาไหนก็มีผู้ห้อมล้อมมีข้าทาสบริวารคอยที่จะไป สอพลอ วันนี้ทักษิณเองมาพำนักอยู่ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงซึ่งอยู่ในเขตของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนวันนี้บรรดาข้าทาสบริวารที่ ต้องการจะได้ลาภยศสรรเสริญต้องการจะได้เงินได้ทองได้ตำแหน่งก็จองตั๋วจองคิวเดินทางมุ่งหน้าสู่ฮ่องกงเป็นคณะเป็นหมู่ชุดแล้วชุดเล่า แน่นอนที่สุดครับสิ่งที่ผมจะเรียนกับพี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพทุกท่านก็คือขณะนี้ผลพวงจากทักษิณและยิ่งลักษณ์ได้ร่วมกันสร้าง ปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองมองไปทิศทางไหนมีแต่ปัญหาทั้งสิ้น ถ้าจะถามว่าสิ่งต่อไปนี้เท่าที่ผมได้ ช็อตโน้ตขึ้นมาสั้นๆว่า คำตอบเหล่านี้พี่น้องมวลมหาประชาชนคิดว่าเป็นทุกข์หรือไม่ หนึ่งครับวันนี้ประเทศไทยของเราขาดรัฐบาล ที่น่าเชื่อถือ หรืออาจจะพูดได้ว่า บ้านเมืองของเราขณะนี้ไร้รัฐบาลที่จะบริหารบ้านเมืองก็เป็นได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่พวกเรากล่าวหาแต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นเช่นนั้น วันนี้เมื่อ มีคดีความสู่ศาลรัฐธรรมนูญคุณยิ่งลักษณ์เองก็ออกมาพูดต้องการที่จะหลบหลีกให้พ้นจากประเด็นของกฎหมายต้องการที่จะให้พ้นจากการตัดสินของตุลาการ ยิ่งลักษณ์ออกมาพูดอย่างไรพี่น้องครับยิ่งลักษณ์มาบอกว่าก็ลาออกตั้งนานแล้วท่านโทษออกว่าออกมาพูดบอกว่า ออกมาตั้งนานแล้วใช้คำว่าออกมาตั้งนานแล้วเนี่ยเหมือนประหนึ่งว่าเรื่องคดีของคุณทักของของคุณถวิลเปลี่ยนสีที่สวกลุ่มหนึ่งได้ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยนำเอาคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ได้กล่าวหารัฐบาลทั้งคณะว่ากระทำการอันมิชอบเป็นการขัดรัฐธรรมนูญในการแทรกแซงการปฏิบัติงานของข้าราชการประจำซึ่งขณะนี้ยิ่งลักษณ์เองถ้าเป็นคนไข้ก็เหมือนกับคนไข้ที่อยู่ใน ไอ ซี ยู ในห้อง ไอ ซี ยู รอเวลาเท่านั้นเองครับยิ่งลักษณ์ก็อาการตกใจบอกว่าวันนี้พูดในทำนองเหมือนว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลตั้งนานแล้ว แต่ในขณะเดียวกันครับยิ่งลักษณ์ก็ยังเดินทางออกไปสั่งราชการอยู่ไม่ว่าจะในพื้นที่ต่างจังหวัดหรือตามกระทรวงต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ตัวเองนั้นเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อเป็นอย่างนี้ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลมันไม่มีอะไรเหลือหรออยู่แล้วเหมือนประหนึ่งว่าบ้านนี้เมืองนี้ไร้รัฐบาลที่จะบริหารบ้านเมือง เรื่องต่อมาครับวันนี้เรื่องที่เป็นปัญหาหนักอกของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็คือเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำ วันนี้บ้านเมืองไทยพบแต่ปัญหาเรื่องของข้าวยากหมากแพงสินค้าทุกชนิดราคาแพงลิบลิ่วข้าวราดแกงขณะนี้จานหนึ่งประมาณสี่สิบบาทแล้วบางแห่งก็ถึงห้าสิบบาทเพราะเนื่องจากว่าต้นทุนในการนำมาผลิตอาหารนั้นราคาสูงลิบลิ่วในขณะเดียวกันครับประชาชนหาเช้าไม่พอกินถึงค่ำประชาชนขาดเงินในกระเป๋าเพราะเนื่องจากว่ายากจนกันทั่วประเทศนี่เป็นปัญหาที่ถือได้ว่าเป็นปัญหามหภาคคนไทยทั้งประเทศทุกภาครวมทั้งภาคเหนือภาคอีสานก็ประสบปัญหาชะตากรรมเช่นนี้เหมือนกันนอกเหนือจากนั้นครับปัญหาที่สามก็คือปัญหาเกษตรกรชาวนาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นกระดูกสันหลังของบ้านเมืองพบกับปัญหาชอกช้ำระกำซวงเอาข้าวชาวนาไปแล้วไม่ชำระเงินให้ชาวนานี่ก็คือเรื่องโครงการรับจำนำข้าวเปลือกที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์นำมาใช้และเกิดปัญหาทำให้ ขาดแคลนในเรื่องของเงินของประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวินัยทางการเงินการคลังที่ทำให้สูญเสียงบประมาณของบ้านเมืองไปเป็นจำนวนนะครับไม่น้อยกว่า ประมาณ หกเจ็ด แสนล้านบาทในขณะนี้แต่ในขณะเดียวกันครับชาวนาผูกคอตายไปยี่สิบสองรายแล้วเพราะความชอกช้ำที่ข้าวซึ่งเป็นผลผลิตจากหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองนั้นนำไปจำนำกับโครงการของรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่ยอมชำระเงินให้เพราะเนื่องจากว่าไม่มีเงินจะจ่ายให้ชาวนาเมื่อถามว่าข้าวอยู่ที่ไหนก็ตอบไม่ได้ วันนี้ดูเหมือนว่าชาวนา <coughs> จะมีความเชื่อถือในพระภิกษุสงฆ์อย่างหลวงปู่พุทธอิสระมากกว่าเชื่อถือในรัฐบาล นอกจากนั้นครับปัญหาประการที่สี่ของบ้านนี้เมืองนี้ก็คือรัฐบาลซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศชาติเองไม่เคารพกฎหมายกติกาของบ้านเมืองจะเห็นได้ชัดครับว่ากฎหมายของบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าจะต้องเคารพใน ในเรื่องของอำนาจตุลาการอำนาจของศาลจะต้องเคารพในเรื่องขององค์กรอิสระที่จะเป็นเสาหลักค้ำยันให้เกิดความยุติธรรมในสังคมรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีส่วนใหญ่ครับแสดงออกชัดเจนว่าตัวเองไม่เคารพในกฎหมายของบ้านเมืองเพียงแต่บอกว่าเขานั้นมาจากประชาชนเพราะฉะนั้นเหมือนประหนึ่งว่ากฎหมายจะทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาชนะการเลือกตั้งมาแล้วนี่คือเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้บ้านนี้เมืองนี้ขาดหลักประกันครับปัญหาที่ห้าก็คือขณะนี้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เพิ่มความรุนแรงทวีคูณมากขึ้นเพราะเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากประการที่หนึ่งนโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายที่ผิดพลาดในการแก้ไขปัญหาภาคใต้คิดแต่การเพิ่มจำนวนทหารตำรวจคิดแต่เพิ่มในเรื่องงบประมาณที่เอาไปแจกจ่ายให้ประชาชนเป็นการปิดปากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้นำต่างๆไม่ว่าผู้นำในระบบราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และผู้นำทางศาสนาก็ถูกซื้อนะครับเป็นสินค้าให้กับนโยบายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทั้งสิ้น วันนี้ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามีความรุนแรงมากกว่าทุกยุคทุกสมัยอย่างสองวันที่ผ่านพ้นมามีการระเบิดในเขตเทศบาลนครยะลาสองวันแปดจุดครับแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ทำให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายสิ่งเหล่านี้ยิ่งลักษณ์ในฐานะที่เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้เยื้องย่ายกาเยื้องย่างกายลงไปดูแลเพื่อจะให้ขวัญกำลังใจกับพี่น้องประชาชนนะครับเพียงแต่ คิดว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ตัวเองไม่ได้รับโอกาสทางการเลือกตั้งก็เข้าทฤษฎีอย่างที่ทักษิณพูดนั่นแหละครับที่ไหนไม่เลือกเราที่นั่นไม่ต้องให้งบประมาณที่ไหนไม่เลือกเราก็ไม่ต้องพัฒนาพื้นที่นั้นรวมทั้งว่าที่ไหนมันจะล้มหายตายจากอย่างไรก็ช่างหัวมันเพราะเนื่องจากไม่ได้รับเพื่อไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นการสร้างความชอบช้ำให้พี่น้องประชาชนและทำให้คนทำผิดกฎหมายมีความฮึกเหิมนะครับเพราะรู้ว่ารัฐบาลไม่สนใจไม่เอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหานี่เป็นประเด็นสำคัญมากและนอกเหนือจากนั้นครับวันนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการก็คือความยุติธรรมในพื้นที่ภาคใต้เขา แห้งแล้งกันดารเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมความชอบธรรมในสังคมตั้งแต่สมัยทักษิณใช้นโยบายกำปั้นเหล็กซุกกำมะหยี่จากวันนั้นถึงวันนี้ผู้คนล้มหายตายจากไปเป็นใบไม้ร่วงคนดีต้องหนีออกนอกประเทศก็จำนวนหนึ่งเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนร้ายในขณะเดียวกันครับคนที่เป็นอันธพาลในสังคมได้รับการเชิดชูว่าเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือราชการเรื่องอย่างนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนในภูมิภาคนั้นถ้าใครลงไปสัมผัสแล้วก็จะเห็นความจริงว่าไม่ว่าพี่น้องชาวพุทธมุสลิมไม่ว่าท่านเจ้าอาวาสพระภิกษุสงฆ์โต๊ะอิหมัมโต๊ะครูมีความคิดตรงกันครับว่ารัฐบาลไม่สนใจใยดีในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังคิดแต่เอาเงินฟาดหัวคน เรื่องที่หกครับวันนี้ปัญหาของบ้านของเมืองก็คือการศึกษาของสังคมไทยไร้ทิศทางคุณภาพตกต่ำเป็นที่สุดเกิดขึ้นในยุคของยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับวันนี้ลูกหลานของคนไทยที่ต้องได้รับบริการการศึกษาจากรัฐ ไม่ต่างอะไรกับได้รับข้าวสุกราดน้ำแกงหาผักหาเนื้อหาไก่หาปลาหาสิ่งที่เป็นโปรตีนมาบริโภคในชีวิตประจำวันไม่มีครับ เนื่องจากว่าการศึกษาที่คิดแต่เอาเงินของประเทศมาถลุงในการซื้อในเรื่องอุปกรณ์การศึกษาซื้อในเรื่องของวัตถุโดยที่ไม่ยอมบรรจุข้าราชการครูเพิ่มขึ้นเพื่อให้ครูบุคลากรทางการศึกษามีครบตามจำนวนตามกลุ่มเนื้อหาสาระที่จัดการเรียนรู้ในขณะเดียวกันครับวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองเป็นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องการศึกษาแล้วก็ขาดทักษะในการที่จะพัฒนาการศึกษาอย่างครบวงจรจนกระทั่งในขณะนี้ ทั้งนายกรัฐมนตรี ทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการศึกษามองเห็นการศึกษาเป็นเพียงเรื่องช่องทางในการหาผลประโยชน์ในการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็กวาดต้อนเอาบรรดาครูทั้งหลายนั้นมาเป็นขี้ข้าทางการเมืองใครก็ตามที่สพก็ได้ดิบได้ดีแต่ไม่คำนึงถึงเรื่องคุณภาพและประสิทธิภาพในการทำงานเรื่องนี้จึงเป็นเคราะห์กรรมของคนทั้งประเทศที่มีลูกหลานต้องบริโภคการศึกษาในระบอบของทักษิณยิ่งลักษณ์ภายใต้แนวคิดสูงสุดก็คือทำให้ประชาชนโง่จะได้ปกครองง่ายนี่คือปัญหาของชาติบ้านเมืองเรื่องที่เจ็ดครับ ขณะนี้ข้าราชการ ของประเทศนี้ถูกข่มขู่จากรัฐบาลนะครับโดยที่ข้าราชการส่วนใหญ่หมดขวัญกำลังใจมีการอุปถัมภ์คนชั่วให้เติบโตในระบบราชการแล้วก็กดขี่คนดีไม่ให้โงหัวขึ้นมามีโอกาสเจริญก้าวหน้าในวงราชการจนวันนี้ข้าราชการเขาตัดสินใจเลือกแล้วครับเลือกที่จะยืนอยู่ข้างมวลมหาประชาชนเลือกที่จะยืนอยู่ข้างความถูกต้องของบ้านนี้เมืองนี้ แต่ปรากฏว่ารัฐบาลข่มขู่รัฐบาลฆ่าโทษเขารัฐบาลได้กล่าวหาเขาว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรงนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนกระทั่งวันนี้ข้าราชการของรัฐมีความรู้สึกหดหู่หัวใจเป็นที่สุดที่จะต้องเกิดมาเป็นคนรับนโยบาย <coughs> จากพวกรัฐบาลทรราชอย่างยิ่งลักษณ์ภายใต้แนวคิดของทักษิณวันนี้การบริหารราชการของแผ่นดินจึงหยุดชะงักเพราะว่ามีคนชั่วมาปกครองชาติเรื่องที่แปดครับที่เป็นปัญหาของชาติบ้านเมืองขณะนี้คือประชาชนไร้ที่พึ่งในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินพี่น้องประชาชนคงจะเห็นได้ชัดครับว่าวันนี้เรื่องของระเบิดเรื่องของอาวุธสงครามมีดาดดื่นทั่วแผ่นดินครับ สามารถที่จะพบเห็นได้ทุกเมื่อเชื่อวันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากว่าคนที่เป็นฝ่ายรัฐบาลที่เป็นพวกลิ้วล้อหางเครื่องทั้งหลายนั้นเป็นบุคคลที่นำเอาสิ่งเหล่านั้นออกมาใช้แล้วก็ครั้งแล้วครั้งเล่าไม่สามารถที่จะจับตัวคนร้ายได้ วันนี้ถามว่าผู้ร้ายที่ขว้างระเบิดใส่ผู้ชุมนุมณเวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งในคลิปเห็นหน้าตาชัดเจนถามว่าตอนนี้จับได้ไหมจับไม่ได้ครับ การสังหารโหดประชาชนรวมทั้งเด็กไร้เดียงสาที่ตำบลตลาดแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดวันนี้จับได้ไหมครับเหลวครับ ทุกครั้งรวมทั้งเรื่องเหตุการณ์ที่สะพรึงกลัวที่สุดก็คือบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศถนนราชดำเนินนอกที่ใช้อาวุธหนักกระทำการกับประชาชนผู้บริสุทธิ์มือเปล่าล้มหายตายจากบนท้องถนนหลายคนครับรวมทั้งคุณสุพจน์นะครับซึ่งมากับลูกสาวและตัวเองวิ่งหนีแล้วก็ยังไม่รอดถามว่าวันนี้เอาคนร้ายไม่ว่าในเครื่องแบบหรือนอกเครื่องแบบมาดำเนินการอะไรได้ไหมไม่ได้